สวัสดีครับอาตอนนี้นะครับตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ทาง User ก็สามารถที่จะ sign in sign up ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มีการโพสต์แล้วก็กดไลค์หรือกด unlike ได้แล้วนะครับ ก็สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือทำการ add comment นะครับ โอเค ให้เรามาที่ text editor ของเรานะครับ ในส่วนของฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ มาที่โฟลเดอร์โมเดลนะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ post dot js ขึ้นมานะครับ ก็เราจะสร้างตัว schema ที่เก็บ Data ของ comment ขึ้นมานะครับ เราก็จะตั้งชื่อว่า comment ซึ่งก็จะให้ตัวข้อมูลนี้เป็นชนิด array นะครับ เสร็จแล้วก็ข้างในนะครับ ก็เราจะตั้งก็จะมี สอง อย่างก็คือตัว comment body นะครับ ซึ่ง type ก็ให้เป็น string เสร็จแล้วก็อีกหนึ่งชุดข้อมูลที่ต้องการก็คือ post by นะครับ เราต้องการรู้ว่าใครเป็นคน comment นะครับ ดังนั้นก็จะต้องอดึงข้อมูลมาจากตัว user ไอ ดี ดังนั้นตัว type ก็จะเป็น object ไอ ดี นะครับ เสร็จแล้วก็ reference ไปที่ user โอเค นี้เราเซตตัวโมเดลของเราเสร็จแล้วลำดับถัดไปนะครับ ก็ให้ไปที่โฟลเดอร์ root นะครับ เราก็จะทำการเซตตัว route ของเรานะครับ ไปที่ post dot js ในโฟลเดอร์ route นะครับ ก็จะสร้างเราเตอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ให้เป็น router dot put นะครับ เราจะ put ไปที่ slash comment เสร็จแล้วก็เราต้องการคนที่จะ comment ได้ก็จะต้องล็อกอินเข้ามาก่อน ดังนั้นก็จะใส่ middleware require login เข้าไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวก่อนนะครับ ตั้งชื่อว่า comment ซึ่งในตัวแปรนี้นะครับ ก็จะให้เท่ากับ comment body ก็คือ request body comment body แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่จำเป็นต้องมีก็คือ post by ก็จะเท่ากับ request dot user underscore id โอเค หลังจากนั้นก็เราจะทำการค้นหาตัว post ก็คือ find by id and update นะครับ ตัว post ก็คือสิ่งที่เราจะค้นหาก็คือตัว post id นะครับ แล้วก็ให้ทำการ push สิ่งที่เราจะ push ก็คือตัว comment นะครับ comment ก็ให้เท่ากับ comment ก็คือตัวแปรที่เราเพิ่งสร้างขึ้นใหม่ ส่วนตัวนี้ก็คือมาจากตัวโมเดลนะครับ กลับมาลองมาเปิดดูที่โมเดลก็คือ comment ตัวนี้นะครับ ประกอบไปด้วยข้อมูล สอง ตัวก็คือ comment body กับ post by ไอ ดี นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยจะมี comment body กับ post by อยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะต้องทำการ populate ออกมาเอ่อก่อนที่จะ populate นะครับ ก็ให้ทำการใส่ option เข้าไปให้ MongoDB นะครับ ก็คือ new เท่ากับ true เสร็จแล้วก็ทำการ populate นะครับ ตัวที่เราจะ populate ก็คือตัว comment post by นะครับ ซึ่งตัว comment post by เรากลับมาที่หน้าโมเดลนะครับ comment post by นะครับ ก็เราก็จะทำการ populate ออกมา ก็จะมี ไอ ดี กับ name นะครับ เสร็จแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ populate post by ออกออกมานะครับ ซึ่งก็จะเป็น ไอ ดี กับ name แล้วหลังจากนั้นก็ทำการ execute นะครับ ก็เช็ค error ด้วย ถ้า error นะครับ ก็ให้ return res status สี่สองสอง json error ออกมา แต่ถ้าไม่ error นะครับ ก็ให้ res json ตัว result ออกมา โอเค save นะครับ ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของฝั่ง Client นะครับ ให้เรามาที่โฟลเดอร์ component นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดตัวไฟล์ home dot js ขึ้นมานะครับ ก็ผมจะสร้างตัวฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า add comment ซึ่งในนี้ต้องการพารามิเตอร์ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว comment body กับตัว post ไอ ดี โอเค แล้วก็เราจะทำการ fetch fetch มาไปที่ไหนนะครับ ไปที่ comment นะครับ ใส่ method เข้าไป method ก็คือ put ใส่ header เข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ header ก็จะต้องมี content type เท่ากับ application slash json เสร็จแล้วก็ต้องมี authorization ก็คือ bearer บวกกับ local storage get item J W T โอเค ในส่วนของ body เราก็จะต้องทำการแปลงจาก object ไปเป็น string นะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน json stringify ก็จะประกอบไปด้วย สอง ตัว หนึ่งก็คือ post id อีกอันหนึ่งก็คือตัว comment body โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ res ออกมาเป็น JSON เสร็จแล้วเราก็จะ res result ออกมาทำลอง console.log ออกมาดูก็เสร็จแล้วก็ผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อว่า new data ซึ่งใน new data นี้นะครับ ก็ทำการ map ถ้า item id เท่ากับ result id ก็ให้ return เป็น result แต่ถ้าไม่ใช่ให้ return ออกเป็น item แล้วก็ทำการ set data นะครับ ให้เท่ากับ new data เสร็จแล้วก็ catch ออกมากรณีที่ error ก็ให้ทำการ console log ออกมา โอเค ลำดับถัดมานะครับในส่วนของฟังก์ชัน add comment เสร็จแล้วลำดับถัดมาให้เรามาในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ ตรงด้านใต้ของ item body เรามีตัว input text นะครับ ที่ใช้สำหรับ add comment เข้าไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะสร้างฟอร์มขึ้นมาให้ตัว input ตัวนี้อยู่ภายใต้ฟอร์มนะครับ เสร็จแล้วก็ในฟอร์มก็ add on submit function เข้าไปนะครับ add e เสร็จแล้วก็จะ add ตัว e prevent default ก็คือ e prevent default เนี่ยก็คือในกรณีที่เราใช้ฟอร์มนะครับ เสร็จแล้วเรากดคลิกหรือกด enter นะครับ ก็ตัวหน้าแอปพลิเคชันของเราก็จะทำการ refresh นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น React เราไม่จำเป็นต้อง refresh นะครับ เราก็เลยใช้ตัว prevent default function นะครับเราก็เรียกใช้ตัวฟังก์ชัน add comment e target target ให้เรียงลำดับ array ที่ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ dot value ตัวนี้ก็คือตัว comment ที่เราจะใส่เข้าไปในตัวนี้นะครับ ใน comment body อีกตัวหนึ่งพารามิเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือตัว id นะครับ ดังนั้นก็ใส่ item underscore id โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็เราจะใส่ตัว comment หลังจากที่กด enter แล้วที่ไหนนะครับ ก็ให้ใส่ตัว item comments map นะครับ เรียกใช้ map function ตั้งชื่อตัวแปรใหม่ว่า comment นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ผมก็จะให้ทำการ return ตัว header ออกมา เอช หก เสร็จแล้วก็ใน span นะครับ ก็ใส่ตัวแปรเข้าไป comment dot post by แล้วก็ dot name นะครับ ก็คือชื่อคนโพสต์นะครับ ว่าใครเป็นคนโพสต์ comment นี้ เสร็จแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว comment นะครับ ตัว comment dot comment body ก็คือตัวเนื้อความที่ทำการ comment นะครับ เสร็จแล้วก็ตัว name ก็ให้เป็นตัวหนานิดนึงนะครับ เอา font weight สัก ห้าร้อย เสร็จแล้วนะครับก็ต้องใส่ id ให้มันนะครับใส่ key ให้มันนะครับ key ก็คือ comment dot underscore id โอเค ผมทำการเซฟนะครับ ดูที่ตัว command prompt น่าจะ refresh แล้ว กลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ โอเค ผมจะทดสอบดู console log ก่อนนะครับ ตอนนี้ในตัวโพสต์ของเรามี สี่ โพสต์นะครับ ในแต่ละโพสต์ก็จะเห็นได้ว่ามีไลค์เสร็จแล้วใน comment ก็จะณตอนนี้นะครับก็จะเป็น array ว่างนะครับ ผมจะทดสอบดู beautiful view นะครับ ลอง enter อ่า ในนี้ก็จะแสดงว่าอ่า Batman นะครับ เป็นคน comment แล้วก็บอกว่า beautiful view เสร็จแล้วมาดูที่ตัวด้านล่าง ก็จะเห็นว่าตัว comment นะครับ ก็จะบอกว่าอ่า ไอ ดี อะไรนะครับ ส่วน post by ก็จะมี name ก็คือ Batman นะครับ ที่เราทำการ populate ออกมา เสร็จแล้วก็ในตัวในส่วนของ comment comment body นะครับ ก็คือ body view โอเค ทีนี้ Batman เป็นคน comment นะครับ ผมจะขอ log off ออกไปก่อน เสร็จแล้วก็จะ sign in เป็น Superman ล็อกอินด้วยซูเปอร์แมนนะครับ ผมจะทดสอบ กด Enter นะครับทำการ comment ในนี้ก็จะบอกว่าซูเปอร์แมนนะครับ บอกว่าโอเค agree นะครับ โอเค ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะติดกัน เอ่อ น่าจะเคาะ ไม่แน่ใจว่าเคาะได้หรือเปล่า ทดสอบ refresh โอเคได้เคาะได้นะครับ ก็การใส่ comment ของเรานะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ